เป็น character เขาอืม
ด่าแบบสายตลก สำเนียงตลกคือเราเข้าใจและอย่างหนึ่งก็ไม่มีใครโกรธในที่เขาด่าวัยรุ่นสมัยเนี้ยเวลาเจอพี่เหยินเนี่ยพี่ค่อมด่าผมหน่อยด่าผมหน่อยพอด่าปั๊บไอ้สัตว์หัวล้อกัน
ใช่ อืม
สนุกสนานกันน้ำตามันไม่ไหลหรอก
อืม
ตอน คือน้ำตาไหลกับไอการช็อกเนี่ยมันต่างกัน
อืม
feel มันจะไม่เหมือนกันไอ้น้ำตาไหลมันก็คือ ทั่วไปอ่ะแต่คนอย่างลุงเนี่ยถ้าเกิดมีใครเสียชีวิตหรือใครตายแม่ลุงยังไม่ได้น้ำตายังไม่ไหลเลยอ่ะแต่ตอนแม่เจ็บปวดอ่ะแม่เจ็บปวดเนี่ยน้ำตาเนี่ยลุงพร่างพรูออกมาเลย
อืม น้ำตาไหล อืม
แต่พอตอนแม่เสียเนี่ยน้ำตาไม่ไหลแต่ลุงทำอะไรไม่ได้ไปประมาณ1 ชั่วโมง
อืม
ลุงนั่งอยู่เฉยๆนิ่งอยู่เฉยๆไปประมาณ1 ชั่วโมงนั่งแล้วก็คิดแล้วก็ทำไมวะทำไมวะอยู่เนี่ย เหมือนกับพี่เหยินเหมือนกันเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมา10 นาทีลุงทำอะไรไม่ถูกเลยลุงไม่ได้ทำอะไรเลย ตื่นขึ้นมาพอดูปั๊บนิ่งไป10 นาทีแล้วลุงก็ทำไมต้องเป็นพี่เหยินด้วยวะ คิดอยู่ในใจอ่ะ มันหนักกว่าร้องไห้นะความผูกพันของเราเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยจะอยู่ด้วยกัน เจอเช้าไปถ่ายละครไปถ่ายหนังไปเล่นรายการจะเจอกันสมัยก่อนที่จะเข้าวงการทีวีเนี่ยนะ อยู่กับคณะชวนชื่นกับคณะอิสระเดินเพนลุงเคยอยู่ตลกคณะอิสระเดินเพนซึ่งเป็นตลกไม่ดังหรอกแต่ว่างานเยอะกับชวนชื่นเนี่ยจะผูกพันกันอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็จะเจอกันอยู่ตลอดเวลามัน เป็นอะไรที่แบบว่ามันเหมือนญาติเลยอ่ะ
อืม
แล้วลุงกับพี่เหยินไอ้โก้เนี่ยเวลาเข้าฉากด้วยกันเล่นอะไรด้วยกันแล้วมันจะเป็นที่จดจำของคนดู
ใช่
มันจะเป็นช็อตที่คนจำคนเป็นเอามาเล่นเป็นคลิปเอาเป็นคลิปดังเป็นอะไรเงี้ยไปไม่เป็นดีมทีมเลยอ่ะ
เป็นมีมเออ เออ
คือเป็นคนที่ พี่เหยินลุงลงไอ้โก้เนี่ยเมื่อเข้ากันเมื่อไหร่เนี่ย
ฮาเมื่อนั้น
มันก็จะเป็นช็อตจำแหละมันจะเป็นช็อตจำแหละ
เออ
รู้จักตั้งแต่ลุงเล่นตลกอยู่คณะอิสระเดินเพนเขาอยู่ชวนชื่นตอนนี้ต่างคนต่างไม่มีชื่อเสียงแต่งานน่ะในคาเฟ่งานเยอะมากแล้วก็ โด่งดังในคาเฟ่แล้วก็ไปไหนก็คบกันอ่ะเลิกงานก็ไปหาอะไรกินกันแล้วก็นัดเจอกันไปเที่ยว แพด้วยกันอะไรต่ออะไรยังมีช็อตประทับใจเลยพี่เหยินเนี่ย ตอนนั้นยังเป็นหนุ่มๆอยู่แล้วผอมๆผมยาวๆผมยาวๆนะ ขึ้นไปบนน้ำตกนะแก้ผ้านะแล้วทุกคนหัวเราะฮาเลยเป็นฉากจำเลยอ่ะ
เออ
แล้วขึ้นไปปีนขึ้นไปบนน้ำตกที่กาญจนบุรีอ่ะแล้วก็แก้ผ้าไม่มีเหลืออะไรสักชิ้นหนึ่งเลยแล้วทุกคนก็หัวเราะกันเป็นช็อตจำของลุงเลย
เออ ไม่คิดว่าจะมีคนทำแบบนี้แต่ว่าน้าค่อมทำ
ใช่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 เขาก็
อืม พี่
entertain ให้กับน้องๆได้สนุกสนานผู้ชายคนนี้เนี่ยอย่างลุงลงเนี่ยเวลาเล่นตลกหรืออำคนนู้นอมอำคนนี้หรือแย่คนนู้นแย่คนนี้เวลานั่งเนื่องไม่ได้เข้าฉากนะพี่เหยินจะเป็นคนหัวเราะให้ลุงอยู่ตลอดเวลาบางมุกเนี่ยลุงก็มั่นใจว่าตลกเขาก็หัวเราะแต่บางมุกอะมันไม่ตลกเลยอะลุงพูดอะไรก็ไม่รู้ว่าหัวเราะไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขำ เออ อืม อืม
เขาเรียกลุงอาจารย์นะ อาจารย์นะ <laughs> ขำอะไรเงี้ยแต่ลุงก็เรียกเขาพี่เหยิน
เออ เออ
บางทีก็ลามปามถึงเรียกไอ้เหยินเลยก็มีซึ่งมันเป็นความสนิทไง
คำเอ็นดูกันเออ
มันเป็นความสนิท แต่ใจเราอะเคารพเขาก็เป็นเรื่องของนี่แหละน้ำใจเป็นเรื่องของการเป็นคนติดดินเป็นเรื่องของการเป็นคนไม่เวอร์พี่เหยินเนี่ยเวลาใครกินอะไรที่อยู่เป็นโต๊ะใหญ่ๆไปนั่งช้อนส้อมนะมีอาหารดีๆไม่เอาละตักราดแล้วแอบไปกินมุมหนึ่งแล้วก็กินมือด้วยกินมือ
อืม
จนทุกวันนี้บางทีลุงอยู่บ้านนะบางที ก็กินมือเพราะมันอร่อยดีกินกับมือเพราะมันอร่อยดีกินข้าวกับมือลุงติดมาจากพี่เหยินนะบอกให้รู้
คือเป็นแบบบ้านๆคือบางคนจะมองว่าเฮ้ย
ใช่
โด่งดังมีชื่อเสียงไม่ได้ต้องทำตัวอะไรที่ลืมตัว
ใช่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 
นักคอมไม่เป็นคนแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
อันเนี้ย เป็นความประทับใจเขาในเรื่องแบบความเป็นคนติดดินความเป็นคนไม่เวอร์ไม่อะไรเงี้ยกินข้าวกินกับมือ ติดเขาอะ
อืม
ชอบเขารักเขาด้วยมันไม่มีใครคิดหรอกว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพี่เหยิน ซึ่งเข้ามาแล้วแล้วไม่ได้ออกแล้วก็สุดท้ายจากพวกเราไปมันไม่มีใครคิดหรอกเราก็คิดว่าวันเดี๋ยวพี่เหยินก็ต้องออกมาไม่มีอะไรหรอก
เหมือนทุกคน เออ
จากเมื่อ2 วันที่ผ่านมา ที่ลูกสาวเขาว่าน้องไอซ์ออกมาแล้วน้องไอซ์บอกว่าสภาพพ่อเขาแย่มากแย่มากจนเมื่อวานบอกว่าทุกอย่างไม่ค่อยทำงานแล้วนะร่างกายเขาอวัยวะนั่นแหละลุงก็มีความฉุกคิดว่า เฮ้ยอย่านะอย่านะแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้มันก็ไป
อืม
เราเสียตลกอัจฉริยะที่ไม่ต้องเล่นอะไรเลย
อืม
แค่ทำหน้าเฉยๆครั้งหนึ่งเราเคยเสียป่าต๊อกไปแล้ว
อืม
ตลกผู้ที่ไม่ต้องเล่นอะไรเลยทำหน้าเฉยๆยืนหน้านิ่งๆคนก็หัวเราะแล้วด่าคำเดียวว่าไอสัตว์คนก็หัวเราะแล้ว
อืม
มันไม่มีตลกขนาดไหนหรอกที่เป็นอย่างนี้ลุงจะทำอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยอ่ะลุงถือว่าเขาคืออัจฉริยะตลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
อืมเป็น
เพราะฉะนั้นแล้วก็สูญเสียยิ่งใหญ่เลยฝากถึงน้องไอซ์นะหนูต้องแทนพ่อแล้วหนูต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วนะหนูต้องเข้มแข็งแล้วหนูต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะภายในวันสองวันนี้หนูอาจจะอ่อนเปลี้ยเสียขาหนูอาจจะอ่อนแรงหนูอาจจะนึกอะไรไม่ออกใช่หนูทำได้ลูกแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย พอมันผ่านพ้นงานศพงานอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนูต้องลุกขึ้นมาลูกหนูต้องเข้มแข็งหนูต้องเป็นแทนพ่อหนูให้ได้หนูต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวหนูต้องดูแลน้องๆหนูต้องดูแลแม่เอ๋ของหนูหนูต้องเป็นคนที่เข้มแข็งลูกและทุกคนจะเป็นกำลังใจให้หนูโดยเฉพาะลุงลงจะเป็นกำลังใจให้ลูกลูก
อืม
เข้มแข็งลูกไอ้
อืม
ก็วันที่พี่ วันที่โลกนี้ไม่มีพี่เหยินแล้ว ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยโลกนี้มีพี่เหยิน
อืม อืม
มีพี่เหยินคอยให้กำลังใจ เวลาลุงลงเล่นมุกอะไรที่ไม่ตลกแต่พี่เหยินก็ช่วยหัวเราะให้ต่อไปก็จะไม่มีมุกแบบนี้จะไม่มีคนที่คอยช่วยหัวเราะให้ลุงอีกต่อไปแล้วแล้วก็จะไม่มีตลกคู่ใจที่เราเล่นหนังด้วยกันแต่ละฉากแต่ละฉากมันฮามันสนุกสนานต่อไปก็ไม่มีอีกแล้ว
อืม
ก็ไม่เป็นไร